สวัสดีครับ ผมมานพชิมกดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคร้ายแรงระยะลุกลาม 44 โรคนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ไปนะครับเป็นระยะลุกลามร้ายแรงนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 กลุ่มโรคนะครับ 6 กลุ่มโรคนี้มีอะไรบ้างก็คือมันจะมี 5 กลุ่มโรคที่ของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ 1 กลุ่มโรคของผู้เยาว์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า 6 กลุ่มโรคนี้ใน 44 โรคร้ายแรง คุ้มครองระยะลุกลามร้ายแรงนั้นมีอะไรนะครับ นะครับ เรามาดูเลยนะครับ ในกลุ่มของนะครับ 44 โรคร้ายแรงนะครับ 6 กลุ่มโรคร้ายนะครับ มีดังนี้ครับ กลุ่มที่1นะครับ อันนี้กรณีคุ้มครอง 44 โรคร้ายแรงนะครับ มี 6 กลุ่มโรคระยะลุกลามร้ายแรงนะครับ ก็จะมีผลของกรมธรรม์ทันทีนะครับ ใครทำไว้ก็ตัวนี้ก็ทำการจ่ายออกมานะครับ ก็คือกลุ่มที่1นะครับ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับโรคมะเร็งและเนื้องอกนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับ ก็เป็นกลุ่มของโรคหัวใจระบบการหายใจนะครับ แล้วก็ระบบการไหลเวียนของโลหิตนะครับ กลุ่มที่3นะครับ ก็เป็นกลุ่มของโรคหลอดเลือดสมอง ระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ กลุ่มที่4ครับ กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มโรคอวัยวะ และระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย คล้ายๆกับระยะเริ่มต้นปานกลางนะครับ แต่อันเนี้ยโรคที่คุ้มครองเนี่ยระยะลุกลามร้ายแรงเนี่ยจะมีให้มากกว่าระยะเริ่มต้นถึงปานกลางนะครับ กลุ่มที่5ครับก็คือกลุ่มโรคภาวะติดเชื้อการบาดเจ็บร้ายแรงและภาวะทุพพลภาพนะครับ กลุ่มที่6ที่เมื่อกี้บอกครับเป็นของความคุ้มครองของผู้เยาว์นะครับ ก็คือกลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์คุ้มครองผู้เอาประกันภัยตั้งแต่อายุ 1 เดือนถึง 16 ปี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดนะครับทั้งหมดที่ 44 โรคคุ้มครองระยะลุกลามร้ายแรงมีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่กลุ่มที่1กันเลยนะครับ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มโรคมะเร็งและเนื้องอกนะครับ โรคที่1ครับก็คือโรคมะเร็งระยะลุกลามนั่นเองนะครับ ตัวที่2ก็คือเนื้องอกในสมองชนิดที่ไม่ใช่มะเร็งนะครับ อันนี้นับไปด้วยนะครับว่ากี่โรคทั้งหมดมี 44 โรคนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มที่2นะครับ ก็คือกลุ่มของโรคหัวใจและระบบการหายใจระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ อันดับแรกมาแล้วครับก็คือ 1 กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะครับ ต่อมาครับการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจครับ ต่อไปครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจโอ้โหแต่ละอย่างนี้คือน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ การผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจครับ เปิดเลยครับ เปิดหัวใจนะครับ การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ เอออร์ต้านะครับ แล้วก็โรคแรงดันในหลอดเลือดแดงปอดสูงนะครับ แบบปฐมภูมินะครับ โรคหลอดเลือดนะครับ โรคหลอดลมปอดอุดกั้นเรื้อรังขั้นรุนแรง โรคปอดระยะสุดท้าย ตัวนี้นะครับก็เข้าเงื่อนไขของอะไรครับ โควิด -19 ที่ลงลึกไปถึงปอดนะครับ วันนี้ใครที่ทำประกันโควิดไว้นะครับ หรือว่าของเราเนี่ยคือคุ้มครองถึงโควิดด้วยนะครับ แต่ว่าขั้นลุกลามร้ายแรงที่ลงปอดตัวนี้ทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือโรคโลหิตจางนะครับ จากไขกระดูกไม่สร้างเม็ดโลหิต ความรู้ใหม่นะครับ มีหลายโรค 44 โรคนะครับ ทุกคนจำไว้ว่ามีอะไรบ้าง ผมอ่านจากโบรชัวร์ของบริษัทเลยนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 3 ครับ กลุ่มหลอดเลือดสมองนะครับ ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ มีอะไรรายละเอียดกี่โรคมาดูนะครับ เริ่มในต้น โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันมานะครับเนี่ยครับ ต่อนะครับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองที่ต้องรักษาโดยการผ่าตัด ภาวะโคม่าครับ โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเป็นหลังการทำประกันนะครับ ไม่ใช่เป็นก่อนแล้วมาทำคุณจะไม่มีสิทธิ์เคลมนะครับ คืนเบี้ยอย่างเดียวนะครับ โมฆะนะครับ โรคเยื่อหุ้มสมองนะครับ และไขสันหลังอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ สมองอักเสบจากเชื้อไวรัส โรคพาร์กินสันนะครับ ที่มือไม้สั่นนะครับ โรคระบบประสาท multiple sclerosis โอ้โหเรียกยากนะครับ แล้วก็โรคของเซลล์ประสาทควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ ภาวะ apraxic นะครับ apraxic อัมพาตของกล้ามเนื้อแขนขา โรคโปลิโอในผู้ใหญ่นะครับ โรคกล้ามเนื้อเสื่อม นี่คือในกลุ่มของโรคหลอดเลือดสมองและประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ นี่คือกลุ่มที่ 3 ต่อไปไปดูกลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มที่ 4 นะครับ เป็นกลุ่มของโรคอวัยวะ และระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกายนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วครับ ตัวที่ 1 ครับ ตับวายครับ ตับวายครับ ตัวที่ 2 ครับ ไตวายเรื้อรังนะครับ ตัวที่ 3 มาครับ โรคลำไส้อักเสบเป็นแผลรุนแรงนะครับ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับ โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรงนะครับ ภาวะตับอ่อนอักเสบ ที่กลับเป็นซ้ำและเรื้อรังนะครับ ไตอักเสบลูปัสนะครับ จากโรค systemic lupus erythematosus นะครับ โอ้โห สับนะครับ แล้วก็ภาวะข้ออักเสบรูมาตอยด์ชนิดรุนแรงนะครับ นี่คือในกลุ่มของกลุ่มที่ 4 ก็คือเกี่ยวกับ โรคอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย ต่อไปเป็นกลุ่มที่5นะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับของ44โรคร้าย กลุ่มที่5นะครับเป็นกลุ่มโรคภาวะติดเชื้อ การบาดเจ็บร้ายแรงนะครับ และภาวะทุพพลภาพนะครับ มาเริ่มกันเลยครับก็คือแผลไหม้ฉกรรจ์นะครับ ก็คือการเกิดแผลไหม้ระดับ3นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเริ่มต้นปานกลางเนี่ยคือไหม้ระดับ2นะครับ แต่ถ้าเกิดลุกลามร้ายแรงก็คือระดับ3นะครับ การบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงนะครับ การสูญเสียการดำรงชีพอย่างอิสระนะครับ การทุพพลภาพสิ้นเชิงนะครับโอ้โหรายละเอียดยาวนะครับ ไม่สามารถนะครับ อันนี้คือการอธิบายในเรื่องของการทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงนะครับ เขาบอกว่าก็คือคุณต้องไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเองอย่างถาวรนะครับ ตั้งแต่ 3 อย่างขึ้นไป ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 180 วัน หรือไม่สามารถประกอบอาชีพใดๆ เพื่อรับค่าตอบแทน หรือกำไรได้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 180 วัน คุ้มครองตั้งแต่อายุ 17 ปีบริบูรณ์ จนถึงก่อนอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือการสูญเสียสายตา มือ เท้า ทั้งสองข้างนะครับ หรือสูญเสียมือหนึ่งข้างและเท้าหนึ่งข้าง สูญเสียสายตาหนึ่งข้าง มือหนึ่งข้าง หรือสูญเสียสายตาหนึ่งข้าง เท้าหนึ่งข้างนะครับ ตาบอด การฉีกขาดของรากประสาทต้นแขน การสูญเสียความสามารถในการพูด โรคเนื้อเยื่อพังผืดอักเสบติดเชื้อและเป็นเนื้อตาย โรคเท้าช้างด้วยนะครับ นี่คือกลุ่มโรคที่5นะครับ ต่อไปนะครับก็คือกลุ่มโรคสุดท้ายก็คือกลุ่มโรคที่6ที่คุ้มครองผู้เยาว์นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างไปดูนะครับ กลุ่มโรคนี้ก็คือกลุ่มโรคร้ายแรงนะครับสำหรับผู้เยาว์คุ้มครองผู้เอาประกันภัยตั้งแต่อายุ1เดือนถึง16ปีนะครับ ก็คือ 1. โรคไข้รูมาติกที่ทำให้หัวใจผิดปกติ อาการพวกนี้จะเกิดในทารกหรือว่าเด็กๆนะครับ ต่อไปเป็นโรคคาวาซากิครับที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหัวใจนะครับ โรคเบาหวานชนิดที่1นะครับ โรคน้ำไขสันหลังนะครับคลั่งในโพรงสมองซึ่งเกิดภายหลังและต้องใส่ท่อระบายนะครับ นี่คือ 44 โรคนะครับ ก็คือ 6 กลุ่มโรค 5 กลุ่มโรคผู้ใหญ่แล้วก็ 1 กลุ่มโรคของเด็กรวม 6 กลุ่มโรคมีทั้งหมด 44 โรคนะครับ ก็คือที่จะอยู่ในกรมธรรม์ของผู้ทำประกันที่ สร้างความคุ้มครองในเรื่องของความคุ้มครองในโรคร้ายแรงระยะลุกลามร้ายแรงมี 44 โรคนี้นะครับ 5 กลุ่มโรคผู้ใหญ่ 1 กลุ่มโรคเด็กรวมเป็น 6 กลุ่มโรคนะครับ ไม่สับสนนะครับ กลุ่มโรคระยะเริ่มต้นถึงปานกลางคุ้มครองทั้งหมด 18 โรคนะครับ ระยะลุกลามร้ายแรงคุ้มครองทั้งหมด 44 โรคนะครับ หลังจากฟังไปแล้วนะครับ ก็ลองมาเช็คดูกรมธรรม์ของเรานะครับ ว่าความคุ้มครองที่เรามีนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในกรมธรรม์นะครับ มีหลักฐานที่แน่นอนว่าคุ้มครองโรคอะไรบ้าง และต้องได้ดุลพินิจจากแพทย์ที่ลงมานะครับ ในใบ การรักษาพยาบาลว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และกรมธรรม์นั้นคุ้มครองอะไรนะครับ ก็จะเข้าระบบการแฟกเคลมอย่างปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วันนี้ก็ข้อมูลที่ให้ไปหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เป็นของลูกค้าของบริษัท AIA ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ